น่ารักมาก แอนภรรยาชาคริต เผยข่าวดีต้อนรับสมาชิกใหม่ สำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มชาคริตแย้มนาม กับภรรยาสาวคนสวย แอนภัททิราและลูกชายน้องโพ น่ารักมากๆเลยค่ะ โดยมักจะมีภาพความสดใสของสามคนพ่อแม่ลูกออกมาฝากแฟนคลับเสมอ แม้ว่าจะมีลูกแล้วแต่ว่าความหวานของคุณพ่อกับคุณแม่นั้นบอกเลยว่าไม่เคยแผ่ว แถมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาชาคริตกับแอนยังได้ไปปรึกษาคุณหมอเตรียมมีทายาทคนที่สองแล้วด้วย ล่าสุดแอนก็ได้ออกมาประกาศต้อนรับสมาชิกใหม่ของที่บ้าน บอกเลยว่าน่ารักมากๆ นั่นก็คือน้องสุนัขนั่นเองค่ะ ซึ่งแอนตั้งใจซื้อให้เป็นของขวัญปิดเทอมให้กับน้องโพ โดยเจ้าหนูน้อยตัวนี้มีชื่อว่าน้องเสือ อายุเพียงแค่สองเดือนเท่านั้นเองค่ะ โดยแอนระบุว่า พี่โพกับพี่เสือของเขา ของขวัญปิดเทอมของเด็กน้อย ป่วนคูณสองไปเลย ห้าขวบสามเดือนกว่าๆกับน้องหมาสองเดือน งานนี้บอกเลยค่ะว่าถูกใจน้องโพมากๆ มีเพื่อนเล่นแก้เหงาช่วงปิดเทอมแล้ว แถมยังดูเหมือนว่าจะเข้ากันได้ดีอีกด้วย น้องเสือน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลย